สุริยาอุทัยไขแสง จะรุ่งเรืองเจิดแจ้งส่องแสงฉาย รัศมีผู้นำเปล่งประกาย แพรวพรายเจิดแจ้งดังแสงตะวัน โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย ร่วมกับ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย โดยการนำของนายวิชามานะดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และ นายกรดโพธิสม ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอเชิญทุกท่าน ร่วมชื่นชม การแสดงเพื่อเทิดพระคุณครู ชุด สุริยาอุทัย กษิณาลัย 64
ครูเป็นตัวอย่างที่ได้แนวทางต่อมา สอนศิษย์ชายศิษย์หญิงจนใหญ่พระคุณมีมากมายนักหนา ถ้าอาจทูลพระคุณของครูนานมาด้วยใจศรัทธาทุกคืนวัน ลูกศิษย์นั้นสุขนักบุญไอรักผูกพันและจำคืนวันตลอดไป ศิษย์มีวันนี้เพราะท่านดี ศิษย์จึงได้มีได้อยู่ได้ดีดังไฟ ขอบพระคุณท่านด้วยใจ ที่สั่งสอนให้และมีจิตใจเมตตาซึ่งในคุณค่าจึงน้อมใจบูชาตลอดไป กราบแทบเท้าครูนั้นให้ครูสุขสันต์สดใส ทั้งกายและใจเถิดนา ศิษย์มีวันนี้เพราะท่านดี ศิษย์จึงได้มีได้อยู่ได้ดีดังไฟ ขอบพระคุณท่านด้วยใจ ที่สั่งสอนให้และมีจิตใจเมตตาซึ่งในคุณค่าจึงน้อมใจบูชาตลอดไป กราบแทบเท้าครูนั้นให้ครูสุขสันต์สดใส ทั้งกายและใจเถิดนา
คุณครูเสรีเจียมจับเล่ คงเสน่ห์ความเป็นครูอันมากล้น ใส่ใจยิ่งต่อโรงเรียนต่อชุมชน บังเกิดผลเด็กนักเรียนเก่งดีงาม คุณครูเสรีเจียมจับเล่ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อสมจิต คุณแม่ประเทืองเจียมจับเล่ ครูเสรีสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดสระเกศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนราชสถิตวิทยา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสตรีอ่างทอง ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตบางเขน คุณครูเสรี พบรักและสมรสกับคุณครูสังวาลเจียมจับเล่ มีพยานรักด้วยกัน3คน คือ 1. นางสาวเมธินีเจียมจับเล่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปัจจุบันรับราชการ ตำแหน่งเภสัชปฏิบัติการ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา 2. นางสาวเกษราเจียมจับเล่ การศึกษาปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์นาโน และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร ปัจจุบันเป็นวิศวกรเอนจิเนียร์ บริษัท ฮานาเซมิคอนดักเตอร์ อยุธยาจำกัด 3. นางสาวอรุณรัศมีเจียมจับเล่ กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนสุรนารีวิทยา คุณครูเสรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนดำรงราชานุสรณ์ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 11 ปีต่อมา วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สอง ณ โรงเรียนบ้านศาลา อำเภอพิมาย และวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย นครราชสีมาแห่งนี้ 38 ปี บนเส้นทางสายข้าราชการ คุณครูเสรีเจียมจับเล่ ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและลูกศิษย์ทุกรุ่น คติพจน์ประจำใจในการทำงาน ซื่อสัตย์ จริงจัง จริงใจ
คุณครูสังวาลย์ เจียมจับเล่ ผู้ทุ่มเททุกการงานในหน้าที่ เป็นแบบอย่างในหนึ่งครูที่แสนดี เป็นผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครู คุณครูสังวาลย์ เจียมจับเล่ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 เป็นธิดาลำดับที่ 4 ของคุณพ่อสวาท คุณแม่สวน โสมกลาง คุณครูสังวาลย์จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ณ โรงเรียนประตูชัยพิมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพิมายวิทยา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกเคมี จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา คุณครูสังวาลย์สมรสกับนายเสรีเจียมจับเล่ มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน 3 เส้น คือ 1. นางสาวเมธินีเจียมจับเล่ 2. นางสาวเกษราเจียมจับเล่ และ 3. นางสาวอรุณรัศมีเจียมจับเล่ คุณครูสังวาลย์เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2529 ณ โรงเรียนดำรงราชานุสรณ์ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 5 อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย คุณครูสังวาลย์มีความภูมิใจในชีวิตข้าราชการ ที่ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 เมื่อครั้งเสด็จณโรงเรียนดำรงราชานุสรณ์ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ คติประจำใจของคุณครูสังวาลย์ ความพยายามคือหนทางแห่งความสำเร็จ
คุณครูรัตนาพรมานะงาน ผู้เบิกบานรื่นรมงานการสอน อารมณ์ดีจิตใจดีทุกบทตอน เป็นอาภรณ์ให้คุณครูยิ่งงดงาม คุณครูรัตนาพรมานะงาน สาวงามลูกหลานเมืองย่าโม มีชื่อเล่นว่า หน่อย เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 ณ บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นธิดาลำดับที่ 5 ของร้อยตรีสิม คุณแม่สุพรรณ นามวงศรี คุณครูรัตนาพร จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนโยธินนุกูล ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสุรานารีวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนรัตโนภาส ระดับชั้นปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกประถมศึกษา คุณครูรัตนาพร สมรสกับนายปราการมานะงาน มีบุตรธิดาด้วยกัน2คน คือ นางสาวนิชวรรณมานะงาน ปัจจุบันรับราชการครู โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา และนายการตรัตน์มานะงาน ปัจจุบันเป็นพนักงานราชการโรงเรียนบ้านหนองไม้ตาย คุณครูรัตนาพร เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ณ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 5 ต่อมา 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ได้ย้ายไปโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 6 อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย คุณครูรัตนาพรมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทย ได้รับราชการครูเป็นระยะเวลา 39 ปี 10 เดือน จากวันนั้นถึงวันนี้ทำให้มีลูกศิษย์มากมายที่ล้วนประสบความสำเร็จในอาชีพ คุณครูรัตนาพรยึดคติประจำใจที่ว่า ทำงานที่ใดให้เอาใจใส่จะไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม
คุณครูจิตรลดาพึ่งทอง ผู้ครองงานครองคนครองตนมั่น รักศรัทธา หน้าที่ครูเป็นสำคัญ จึงทุกวันเป็นวันแห่งความภาคภูมิ คุณครูจิตรลดาพึ่งทอง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 เป็นธิดาลำดับที่ 1 ของคุณพ่อเจิม คุณแม่เทียบภักดีนอก คุณครูจิตรลดา เรียนจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนสุริยาอุทัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ณ โรงเรียนประตูชัยพิมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพิมายวิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาอังกฤษ วิชาโท สื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คุณครูจิตรลดา พบรักและสมรสกับคุณครูเชษฐพงษ์พึ่งทอง มีพยานรักด้วยกัน2คนคือ 1. นายสุภกรพึ่งทอง จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 2. นายกันตพิษพึ่งทอง กำลังศึกษาสาขาประวัติศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คุณครูจิตรลดา เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนบ้านน้ำขวบ โนนดู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดงประชานุกูล อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายแห่งนี้ 38 ปี กับชีวิตข้าราชการครู คุณครูจิตรลดาพึ่งทอง มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับราชการ ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ จนได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่นระดับประถมศึกษา สาขาภาษาต่างประเทศ ปีการศึกษา 2562 และได้รับรางวัลแม่ดีเด่นเนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ ปีการศึกษา 2562 คติพจน์ประจำใจในการทำงาน ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
คุณครูพวงทองวัชรพานิชผู้สร้างศิษย์ให้เก่งดีมีความสุข สู่เวทีวิชาการมาทุกยุค ผู้ปั้นปลุกความสำเร็จของนักเรียน คุณครูพวงทองวัชรพานิชหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าครูเป้า เกิดเมื่อวันพุธที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2504 เป็นธิดาลำดับที่ 3 ของคุณพ่อทวี คุณแม่วิไลมานะดี คุณครูพวงทองจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนกุนโน ระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิมายวิทยา ระดับชั้นปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณครูพวงทองพบรักและสมรสกับร้อยตำรวจเอกสมรวัชรพานิช มีพยานรักด้วยกัน1คนคือ นายพศธรวัชรพานิช กำลังศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คุณครูพวงทองเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ณ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 4 ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านดงประชานุกูล อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย 37 ปีกับชีวิตข้าราชการครู คุณครูพวงทองมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้รับราชการ และสอนนักเรียนจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น ได้รับคะแนนการทดสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาวิทยาศาสตร์เต็ม 100 คะแนน รางวัลเหรียญทองการแข่งขันประกวดร้องเพลงในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคอย่างต่อเนื่อง คติพจน์ประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ในโอกาสที่ ข้าราชการครูทั้ง 5 ท่าน ถึงวาระเกษียณอายุราชการ เรา ชาวน้ำเงินชมพู ขอร่วมแสดงมุทิตาจิต สุริยาอุทัย กษิณาลัย 64
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครูแสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู